ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปนี้เราจะมาหากระโปรงวงกลมกันนะคะ กระโปรงวงกลมนะคะ ให้เราหยิบกระดาษเปล่าขึ้นมานะคะ หรือถ้าเราจะทำที่ผ้าเลยก็ย่อมได้นะคะ เราจะใช้คำนวณที่ผ้าเลยก็ได้นะคะ ผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแนวความยาวผ้านะคะ จะยาวเท่าไหร่ สองเมตร สามเมตรอะไรของเรานะคะ ความยาวผ้านะคะ หรือว่าริมผ้านะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าด้านขวางนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าด้านขวางนะคะ อ่ะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นริมผ้าเช่นกัน สองด้านนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมผ้านะคะ อ่ะ สองด้านนี้นะคะ อ่ะ ก็คือความยาวผ้านั่นแหละนะคะ สมมุติว่าผ้าเรายาวสองเมตรอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นความยาวผ้าหรือริมผ้า ตรงนี้จะเป็นด้านขวางผ้า ด้านขวางผ้าก็คือความกว้างของหน้าผ้านะคะ หน้าผ้าเรากว้างเท่าไหร่นะคะ สี่สิบห้านิ้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าความกว้างของหน้าผ้านะคะ ผ้าที่ใช้ควรเป็นผ้านิ่มนะคะ ถ้าเราใครจะตัดกระโปรงย้วยนะ อันนี้คือความกว้างของหน้าผ้านะคะอ่ะจากนั้นนะคะ เราอ่ะสมมุติว่าเราไม่ได้อ่ะอันนี้มันเป็นผ้าเลย ให้เราเพาะให้เราทบริมผ้าเนี้ยเข้าหากันนะคะ ให้เราทบริมผ้าเนี้ยเข้าหากัน แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะอ่ะทบริมผ้านี้หากันนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นวงกลม ถ้าสมมติว่าผ้าเราพอมันเป็นผ้าหน้ากว้าง สมมติถ้าเป็นวงกลมเนี่ยสำหรับคนเอวใหญ่ๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยมันควรผ้ามันควรจะเป็นผ้าหน้าหกสิบนะคะ ถ้าเป็นหน้าสี่สิบห้าเนี่ยบางครั้งมันจะสั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำกระโปรงยาวข้อเท้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเราทำยาวข้อเท้าเนี่ยควรจะเป็นหน้าหกสิบ เพราะถ้าเป็นหน้าเอ่อสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่น่าจะพอนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพับเนี่ยจากริมผ้าด้านนี้ ถึงริมผ้าด้านนี้นะคะ พับออกมาเป็นสี่อีกรอบหนึ่งค่ะ กระดาษของเราจะเป็นสี่ชั้นแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ กระดาษของเราจะเป็นสี่ชั้นแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ กระดาษของเราก็จะเป็นสี่ชั้นเพราะเราพับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะพับด้านริมผ้าลงมาหากันแล้วพับกลางด้านหน้าผ้าเข้าไปหากันโดยให้ริมผ้าทั้งหมดสี่ชั้นเนี่ยเข้าเข้าไปหากันแบบนี้ นะคะอันนี้เราก็จะได้ผ้าเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะแบบนี้ส่วนมุมนี้นะคะจะเห็นว่าด้านนี้เป็นด้านพับทั้งหมดเลย เห็นด้านนี้ก็เป็นด้านพับด้านนี้ก็เป็นด้านพับเห็นไหมด้านนี้ถึงจะถึงจะเป็นด้านเปิดสี่ชั้น เห็นไหมคะใช้มุมที่เป็นผ้าด้านพับทั้งสองด้านตรงนี้นะคะมาคำนวณหาเอวกันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราขั้นตอนการหาเอวมันก็จะมีสูตรของการหาเอวนะคะอ่ะ อ่ะสมมุติว่าเราจะทำไอ้ตัวนี้มันเป็นไม่ใช่สมมุติตัวนี้มันเป็นกระโปรงเอววงกลม นะคะกระโปรงเอววงกลมเนี่ยนะคะให้ใช้รอบเอวของเรานะคะ หารด้วย อันนี้จดไว้เป็นสูตรเลยนะคะ หกจุดสองแปด นะคะ อันนี้เราจะได้กระโปรงหนึ่งวงกลมนะคะออกมาแล้วจะเป็นวงกลมเลยอ่ะไผ่จะเริ่มทำให้ดูนะคะ อ่ะอันนี้เป็นจุด นะคะเราก็เอาเอวของเรานะคะคือหกสิบสี่ หกสิบสี่ ไผ่บอกว่าหารด้วย หกจุดสองแปด นะคะเราก็จับเข้าหารด้วย หกจุดสองแปด อ่ะความลึกอันนี้เราเขาจะเรียกว่าเราจะหาความลึกเพราะฉะนั้นอยู่อย่างนี้เราจะไปโค้งอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโค้งเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่าเราจะเอาจากจุดมุมเนี่ยลงมาเท่าไหร่มันถึงจะได้เป็นโค้งเป็นโฟกัสแบบนี้นะคะอ่ามันจะเป็นรัศมีวงกลมเหมือนเราเจาะรูเอวอะค่ะตรงนี้มันจะเป็นเอวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าจากจุดแหลมเนี่ยลงมาเนี่ยมันเป็นระยะสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย นะคะเราถึงจะได้เอวตามที่เราต้องการนะคะเขาก็จะมีสูตรในการเอารอบเอว หารด้วย หกจุดสองแปด ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นความลึกจากจุดนี้ลงมานี่นะคะเนื่องจากเราจะต้องเผื่อเอาไว้ทำซีฟนะคะเพราะว่ากระโปรงเราจะต้องอันเนี้ยมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นกลมไม่มี ตะเข็บเลยเพราะฉะนั้นก็ให้เราเผื่อออกไปอีกสักประมาณหนึ่งเซนนะคะ นั่นก็คือ เอวหกสิบสี่ หกสิบสี่หารด้วย หกจุดสองแปด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบจุดหนึ่งเก้า นะคะอันนี้ไปจะปะ จุดหนึ่งเก้านะคะจุดหนึ่งเก้าก็คือมันก็จะไม่ถึงสองเนาะนะคะแต่ให้เราบวกไปหนึ่งเซนเพราะว่าเราต้องการที่จะเหลือเผื่อให้มันเกินไว้เราสำหรับไว้เย็บเจาะใส่ซีฟนะคะเพื่อเราจะไว้ผ่าด้านใดด้านหนึ่งเพื่อกินเข้าไปแล้วก็ใส่ซีฟนะคะเพราะฉะนั้นให้เราบวกไปหนึ่งก็จะเป็นเท่ากับเท่าไหร่คะบวกไปหนึ่งก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะคะ ค่ะเนื่องจากตรงนี้มันแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เองไผ่จะปัดตรงนี้ทิ้งไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เอวเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะอ่ะเราก็มาดูนะคะ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ จากจุดนี้นะคะหัวแหลมๆเนี่ยวัดลงมาตรงนี้นะคะ สิบเอ็ด เซนนะคะ สิบเอ็ด เซนนะ อ่ะ สิบเอ็ด เซนเลยนะคะนี่นะแล้วก็วัดมาเป็นวงกลมเลยนะคะ สิบเอ็ด เซนจากจุดนี้นะคะเอาไม้บรรทัด เอาเอาอย่างเงี้ยจุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หมุนมาเรื่อยๆนะคะให้มันได้สิบเอ็ดแบบนี้นะคะตรงนี้ก็สิบเอ็ด ตรงนี้ก็สิบเอ็ด ตรงนี้ก็สิบเอ็ด นะคะอ่ะ ถ้าใครมีวงเวียนนะคะก็ใช้วงเวียนหมุนรัศมีอันนี้ได้เลยนะคะ กลางวงเวียนนะคะ เราก็ หมุนได้เลย แต่ถ้าใครอย่างใครไม่มีวงเวียนนะคะใครก็ใช้ไม้โค้งพวกนี้นะเป็นตัวช่วยตี นี่ค่ะ อันนี้จะคือวงกลมเอวของเราจากนั้นนะคะก็ให้เราเช็คเอวเอวเราคือหกสิบสี่หารสี่เนาะเพราะนี่มันคือสี่ชั้น นะคะ เอวเราต้องได้เท่ากับสิบหกนะคะ แต่อย่าลืมว่ามันต้องเกินนะเพราะไผ่จะให้เรากินส่วนใดส่วนหนึ่งเอาไปทำซีฟนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ อ่ะมันได้สิบเจ็ดครึ่งนะคะไผ่ก็จะเอา สิบเจ็ดจุดห้า หารอ่ะคูณด้วยสี่ เอวเราจะได้เจ็ดสิบ ลบ เอวจริงเราคือหกสิบสี่นะคะ อ่ะส่วนเกินเราคือหกเซนเห็นไหมคะส่วนเกินตรงนี้เอวเราคือหกเซนถ้าก็ให้เราตัด ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอย่างนี้ที่เราถอดมาแล้วนะคะสมมุติเราถอดมาแล้วเอาถอดมาเป็นแบบนี้นะคะก็ให้เราตัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้าไปเท่ากับส่วนเกิน แบบนี้นะอ่ะ ตรงนี้เราก็จะ ผ่า เพื่อจะใส่ซีฟนะคะ เพราะตอนนี้เราจะไม่มีช่องใส่ซีฟเลยเห็นไหมเป็นวงกลมนะคะเราก็ต้องทำแบบนี้อ่ะจากนั้นนะอ่ะ เดี๋ยวพยจะตัดให้ดูนะคะจากนั้นเราก็กลับเข้ามา จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือรอบเอวเรา จากจุดนี้นะคะวัดลงมาเป็นรัศมีเท่าๆกันตลอดเลยอันนี้คือความยาวของกระโปรงนะคะ กระโปรงจะยาวเท่าไหร่ก็วัดลงมาเหมือนเราวัดเอวนะคะสมมุติกระโปรงเรายาวนี่เราก็วัดลงมาอ่ะใครจะวัดความยาวให้ดูนะคะสมมุติอ่ะเดี๋ยวไผ่เอาสุกระดาษนะจากนี้นะคะลงมานี้อ่ะ เราเห็นไหมคะว่าเราจะสามารถเอาไปทำ เป็น แขนเสื้อได้นะคะเพราะว่าเราเราหดสั้นปั๊บ ถ้าเราทำเป็นแขนเสื้อไอ้ตรงนี้ก็คืออะไรคะรอบปลายแขนเนาะเราก็เอารอบปลายแขนที่เรามาสมมติว่ารอบปลายแขนเราได้มา หกเอ่อสามสิบห้าเซนเราก็มาหาร หกจุดแปด อ่ะ หกจุดสองแปด แล้วเราก็มาทำตรงนี้ลึกๆลึกๆอย่างนี้ นะคะอ่ะจากนี้ อันนี้เป็นความยาวนะคะอ่ะเราก็วัดความยาววัดเหมือนกันเลยนะคะวัดเหมือนกันเลยคือสิบ เนี่ยอันนี้คือสมมุติว่าเป็นความยาวกระโปรงนะคะหรือว่าเสื้อหรือว่าระบายแขนอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือการหาวงกลมจากนั้นเราก็ใช้อันนี้ขีดนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เราจะได้วงกลมขึ้นมาเดี๋ยวพาจะตัดให้ดูนะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ อันนี้คือวงกลมนะคะไม่มีตะเข็บเลยเราจึงจำเป็นที่จะต้องเผื่อผ้าไว้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำการเจียนนะคะ เจียนออกข้างหนึ่ง อ่ะ เราจะได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเมื่อเราเมื่อเรา เมื่อเราออกมานะคะ นี่มันก็จะเป็นวงกลม เห็นไหมคะ ก็จะเป็นออกมาเป็นวงกลมจริงๆเลยเนี่ย เห็นไหมซึ่งมันไม่มีรอยผ่าตรงไหนเลยรอบอันนี้คือเอวของเราเวลาเราตัดเป็นกระโปรงปั๊บเห็นไหมตรงนี้เขาก็จะตกลงมา เพราะว่าเอวเรามันตรงเนาะเอวเราไม่ได้โค้งแบบนี้อันนี้มันก็จะตกลงมาให้มันตรงพอเขาตกลงมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเกิดลอนเห็นไหมคะนี่ เขาก็จะเกิดลอนโดยโดยธรรมชาติขึ้นมาค่ะ นี่เห็นไหมคะเขาก็จะเกิดลอนเราก็จะได้กระโปรงย้วยค่ะแต่ทีนี้เห็นไหม เอวเราตรงนี้ที่เกินอยู่สามเซนนะคะตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะใส่ซิปตรงไหนเลย เห็นไหมคะเราก็ผ่า ด้านใดด้านหนึ่งออกมาอันนี้เราเผื่อไว้ด้านนี้เราก็ผ่าด้านนี้ นะคะแล้วตรงนี้เราก็เย็บกินเข้ามาสามเซนเพราะว่ามันเกินอยู่สามเซน ตรงนี้เราก็เย็บกินสามเซนตรงนี้เพื่อจะให้เป็นอะไรคะ เป็นซิปนะคะและเอวตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะหกสิบสี่นะคะอ่ะ เมื่อเราคลี่ออกมาเราก็จะเห็นนะคะ นี่ นะคะนี่ตรงนี้ก็เป็นกลางหน้านะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ซิปนะคะแล้วก็มันเนื่องจากเป็นวงกลมนะคะเราก็ดึงเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้นะ แบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิป นะคะตรงนี้ที่เราผ่าเราก็จะเป็นซิปนะคะไอ้ตรงนี้ก็จะเข้ากับเอวเรามันก็จะออกมาเป็น อันนี้มันแข็งนะก็จะออกมาเป็นย้วยๆแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นย้วยๆพอนึกภาพออกนะคะเห็นกันเยอะๆเยอะอยู่นะกระโปรงย้วย นะคะแล้วก็จะได้แล้วนะอ่ะอันนี้กระโปรงวงกลมเราจบนะคะ